สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนศิลปะกับคุณครูลักษ์เองนะคะ วันนี้คุณครูลักษ์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องขนาดของสิ่งต่างๆค่ะ เนื้อหาสาระความรู้จะเป็นอย่างไรนั้นไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย ขนาดของสิ่งต่างๆ สิ่งต่างๆที่เราพบเห็นรอบตัวเราอาจมีขนาดที่ต่างกัน ซึ่งหากเราจะบอกขนาดสิ่งของอย่างง่ายๆเลย สามารถบอกได้เป็นสามขนาดค่ะ คือขนาดใหญ่ ขนาดเล็ก และขนาดที่เท่าๆกัน นักเรียนลองมาดูรูปช้าง และรูปหนูนะคะ ช้างมีขนาดที่ใหญ่ หนูมีขนาดที่เล็กค่ะ ปลาฉลามกับปู ปลาฉลามมีขนาดที่ใหญ่ ปูมีขนาดที่เล็กค่ะ ผีเสื้อและแมลงปอมีขนาดที่เท่าๆกัน บ้านมีขนาดที่ใหญ่ รถมีขนาดที่เล็กกว่านะคะ ถังขยะมีขนาดที่ใหญ่ ขวดน้ำมีขนาดที่เล็กกว่าค่ะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ว่าสิ่งของไหนบ้างที่มีขนาดที่ใหญ่ที่สุด หรือว่าสิ่งของไหนบ้างที่มีขนาดที่เล็กหรือว่าเท่าๆกันนะคะอ่า ตู้มีขนาดที่ใหญ่ แปรงทาสีมีขนาดที่เล็กนะคะ กระเป๋ากับตุ๊กตามีขนาดที่เท่ากัน รองเท้ากับไดร์เป่าผมมีขนาดที่เท่ากันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องขนาดของสิ่งต่างๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูลักษ์อยากจะฝากให้เด็กๆลองไปสังเกตสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา สิ่งของต่างๆนะคะ ว่ามีขนาดแบบไหนบ้าง ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย